ธันวาประตูเปิดไม่ได้
เรื่องนี้ธันวาไม่เกี่ยวธันวาไม่เกี่ยวว้าธันวาไม่เกี่ยว
แม่ ธันวาแฟมิลี่
ณบ้านหลังหนึ่ง มีพี่น้องอยู่สองคน ชื่อว่าพี่เกลลี่และน้องธันวา ณเวลานี้เป็นเวลา สองทุ่ม 15 นาทีคุณแม่กำลังนั่งทานข้าวกับคุณพ่อด้านล่าง เลยฝากน้องธันวาไว้กับเกลลี่ในห้องสองคน เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อนั้น ไปชมกันเลยค่ะ
ธันวา ธันวาคะวันนี้คุณแม่ลงไปกินข้าวข้างล่างให้เราอยู่กันสองคน พี่อะ อยากไปเล่นตรงระเบียงจังเลยธันวา ไปเล่นกันไหม
ได้เลยพี่เกลไปเล่นตรงระเบียงกันดีกว่า เย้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 
ดีจังเลย ธันวาเบาๆนะเดี๋ยวแม่รู้แล้วว่าแอบมาตรงระเบียงโอเคไหม
โอเคพี่เกล
ธันวาห้ามไปบอกแม่เด็ดขาดเลยนะถ้าธันวาบอกแม่พี่ก็จะไม่ให้มาอีกแล้วนะ
รู้แล้วนะกำลังชมวิวอยู่เห็นไหม
พี่ว่านะพี่อยากออกไปเล่นข้างนอกบ้างจังเลยอะเนาะดูสิเขาออกมาเดินเที่ยวออกกำลังกายเยอะแยะเลยเนาะ
คุณแม่ไม่ออกหรอกคุณแม่บอกห้ามออกบ้านตอนกลางคืน
นั้นเดี๋ยวถ้าพี่ว่างๆอ่ะเดี๋ยวพี่จะพาธันวาออกไปนะธันวาไปแล้วเข้าบ้านดีกว่าเดี๋ยวเผื่อคุณแม่มาเนาะ
โอ้สนุกเลย
เฮ้ยทำไมเปิดไม่ได้อ่ะ ธันวาประตูเปิดไม่ได้
อ้าวทำไมเปิดไม่ได้อ่ะพี่แก้ว
ไหนธันวาลองเปิดซิวันไหนธันวาเปิดได้อ่ะ
ไหนไหนไหนลองดูสิ เฮ้ยพี่แก้วประตูมันล็อกประตูมันล็อกธันวาลืมไปว่า
แข็งนะ
คุณแม่กดล็อกไว้อ่ะ
โอ๊ยธันวาแล้ววันนี้จะนอนยังไงอ่ะคุณแม่
พี่แก้วถ้าพี่แก้วเสียงดังคุณแม่ก็รู้สิว่าเราออกมาตรงระเบียง
ช่างมันเถอะเราทำผิดเราก็ต้องยอมรับผิด
เฮ้ยเรื่องนี้ธันวาไม่เกี่ยวธันวาไม่เกี่ยวว้าธันวาไม่เกี่ยวเออธันวาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
แม่
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เอาประตูล็อก เกลลี่พาน้องออกไปตรงระเบียงอีกแล้ว ใครบอกให้พาน้องไปเล่นตรงระเบียงเข้ามาเดี๋ยวนี้เร็วๆเลย เนี่ยแม่กินข้าวอยู่ในครัว ถ้าแม่ขึ้นมาช้ากว่านี้จะทำยังไงโอ้ย
ขอโทษจริงๆนะคะต่อไปหนูจะไม่ชวนน้องออกไปเล่นตรงระเบียงตอนกลางคืนแล้วค่ะ
ตอนกลางคืนหรือกลางวันก็ช่าง ตรงระเบียงต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยเข้าใจไหมคะ
โอเคค่ะคุณแม่
เออไปนอนไปนอนไปนอน
ขอโทษนะคะ
จ้า
และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะชอบแบบนี้ก็กดไลค์กันเข้ามาเยอะๆนะคะเดี๋ยวน้องกิลลี่จะทำ EP ต่อไปค่ะแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย